สวัสดีค่ะ
สวัสดี ขอต้อนรับเข้าสู่ Enlight Channel
เย้ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของ self care ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่หลายๆ คนเนี่ยมักจะเห็นในโซเชียลมีเดียหรือว่าไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram อะไรเงี้ยเราจะเห็นกันอยู่เรื่อยๆ เลยเนาะใน topic ของเรื่อง self care หรือว่าการดูแลตัวเองค่ะ วันนี้เราก็จะเลยจะมาแบ่งปันเหมือนเป็นความคิดเห็นมุมมองของพวกเราละกันในเชิงของการดูแลตัวเองที่เป็นทั้งกายและใจค่ะ
ก็แบบอยากให้ดูแลตัวเองจาก inside out ด้วยไม่ใช่แค่
อืมอืม
outside in เนาะ
อืม
คือจริงๆเราเชื่อว่าทั้งสองอย่างมันดีทั้งคู่
อืม
ทั้งดูแลจากภายในและภายนอก
อืม
ประสบการณ์ส่วนตัวเรามีทริคอะไรยังไงก็เดี๋ยวไปดูกัน
ใช่ค่ะ แต่ก่อนจะไปดูกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Enlight English ของพวกเราด้วยนะคะ Enlight Channel sorry <laughs> ให้กับช่อง Enlight Channel ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเราก็มี social media platform ตามนี้เลยนะคะ สามารถไป follow นะคะ ดูการอัปเดตข่าวสารในเรื่องของการสอบ IELTS SAT นะคะ หรือจะดูพวกคอนเทนต์สอนฟรีของเราใน TikTok ก็ได้นะคะ มีเต็มไปหมดเลยทุกคน
ใช่แจกฟรีเยอะเวอร์
Without further ado, let's do it เปิดมาก่อนเลยละกัน คือเนื่องจากว่าวันนี้เราเห็น self care ในหลายรูปแบบมากๆ ถูกไหม คือมันมีทั้ง self care ที่เป็นแบบ wellness เป็น fitness คือมันดูเป็น self care ได้หมดเลยสำหรับพี่แบมก่อน พี่แบมมีคำนิยามคำว่า self care ว่าอย่างไร
คือทุกๆอย่างที่เราทำเพื่อตัวเองคือจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ต้องเป็นกิจกรรมอะโอเคเราได้พัก
อืม
นั่นคือ self-care ก็ได้
อืม
ทุกๆอย่างที่เราทำเพื่อตัวเองหรือทำให้ตัวเองได้รู้สึกแบบปรนเปรอใช้คำนี้แล้วกัน
อืม คล้ายคลึงกันก็คือในเชิงของจุดประสงค์ ถ้าเกิดว่ามันวัดกันที่จุดประสงค์ว่าเราทำกิจกรรม หรือว่าใช้product เนี้ยคือสุดท้ายมัน lead ไปที่จุดประสงค์ไหน ส่วนตัวเกลนะมองว่ามันคือจุดประสงค์ที่พัฒนาตัวเอง สร้างศักยภาพให้ตัวเองมากขึ้นทำให้ตัวเองเป็นแบบ better version ไม่ว่าจะเป็นในรูปของรูปลักษณ์หน้าตา หรือว่าจิตใจสมองปัญญา เกลรู้สึกว่ามันสามารถเป็น self care ได้หมดเลย
โอ้
แต่คือเหมือนบางคนวันนี้นะเราก็จะได้เห็นแบบว่า self care ที่มันมีหลายมุมมองไง วันนี้บางคนก็มองว่าเออ วันนี้รู้สึกไม่ค่อยอยากไปทำงาน ก็หยุด and that's a self care
แล้วนั่นคือ self care เห็นด้วยหนึ่งอย่างว่าการพักผ่อนคือ self care
อืม
แต่ความรับผิดชอบก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องคือเราก็ต้องพักผ่อนในเวลาที่มันเหมาะสม
อืม
ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเป็นความรับผิดชอบต่อตัวเราเองที่เราต้องหาเวลาพักผ่อนที่ไม่ใช่เวลางาน
อุ้ยชอบคำนี้มากเลยเป็นความรับผิดชอบต่อตนเอง คือเรามีความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน แล้วเราก็มีความรับผิดชอบในส่วนตัวของเราด้วยถูกไหม
ใช่ ถูก
เออ
มันถึงมีคำที่เรียกว่า work life balance อันนึงอ่ะมันก็ต้องเป็นความรับผิดชอบที่เราต้องทำงานเพราะว่าเราไม่ทำงานไม่ได้ใช่ปะเรายังไม่ได้สบายขนาดนั้น
อืม เออ เออ
และเราก็อีก part หนึ่งก็คือเป็น part ตัวเองที่เราก็ต้องแบ่งเวลาให้ตัวเองเหมือนกัน เพราะถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ
ถูกถูกถูก
เอาเวลางานไปพักผ่อนมันไม่ใช่ หรือเราเอาเวลาพักผ่อนไปทำงานพี่แบบว่าก็ไม่ใช่
คือเราจะ self-care เนี่ยได้ แต่ไม่ได้มีความหมายว่ามันจะกลายเป็น selfish อะ
จริง
มันคือแบบว่า
ถูกต้อง
ถ้าจะแคร์แต่ self ตัวเองก็ไม่ได้นะ เพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดเราแคร์แต่ตัวเรามากเกินไป บางทีมันก็ไปรบกวนทำร้ายคนอื่น รอบข้างเราได้เหมือนกันเนาะ
ถ้าเธอทำเพื่อตัวเองแต่คนอื่นเดือดร้อนนั่นคือ selfish
โอ้โห
เนาะ
จบคลิปเลยปะ แต่เกลรู้สึกแบบนี้จริงๆเหมือนกัน เพราะเราอ่ะอาจจะด้วยความที่บอกตามตรงว่าเกลกับพี่แบมเนี่ยก็คือไม่มีนะ work life balance ในความเป็นจริง
บ้างานพี่เกลมันคือ New Year Resolution ของพี่เกลไง
ใช่คลิปนี้เหมือนมาอัปเดต
ผ่านมา3 เดือน
ก็คือหนักกว่าเดิม <laughs> ทุกคนที่ฉันได้บอกไว้ว่า New Year คือปีใหม่เนี้ยฉันจะหาทำน้อยลง
อย่าดีหยุดดี
แต่คือตอนนี้ก็คือได้หาข้ออ้างใหม่ให้ตัวเองละว่า ถ้าไม่ทำตอนนี้ไม่รู้จะทำตอนไหน เหมือนแบบว่าไอ้ทุกอย่างที่เราพยายามจะสร้างก็คือสร้างเพื่ออนาคตของตัวเองอะสุดท้ายแล้วแบบเราก็ไม่ได้มองว่าไอ้งานที่เราแบบว่าทุ่มทั้งหมดไปอะมันจะสูญเปล่า เราเชื่อว่าในวันหนึ่งอะมันจะออกดอกออกผลได้เหมือนกันอะไรเงี้ยโอ้เพราะฉะนั้นบางทีอะ
อ่าใช่เราก็
self-care หน้าตาของ self-care ของเกลในวันนี้มันอาจจะดูเหมือนทำงานแบบค่อนข้างจะหนักมาทาง work ไม่ค่อยมีความ life เท่าไหร่ก็มีความ
แต่ก็ถือว่าพี่เกลก็มีงานอดิเรกได้ทำอยู่
มีก็ยัดงานอดิเรกเข้าไปความรับผิดชอบส่วนตัวก็ต้องมี
ก็นั่นแหละก็บางทีมันก็เป็น
ใช่
self care เพราะว่า you can relax ใช่ป่ะหรือว่าเครียดกว่าเดิมตีกอล์ฟเสร็จต้องไปซ้อมต่อมันไม่ได้มันไม่ได้เลยคุณนะ
เออจริง เออจริงคือแบบว่าฉันเป็นคนจริงจังกับเรื่องเล่นมากเรื่องเล่นๆเนี่ยยิ่งจริงจังจริงจังหนักมากจริงๆวันนี้ก็เลยพยายามคิดว่าแบบเฮ้ยเราจะทำยังไงให้เราแบบว่าสามารถเอา passion ของเราหรือว่าความสนุกของเราอะมาทำให้มันเป็นการส่งเสริมเรื่องงานไปด้วยจริงๆก็เจอทางนะพี่แบมก็เจอบอกว่า TikTok ที่ทำให้เราแบบได้คุยกับเฮ้ยแฟนคลับ
อ่าคุยกับนักเรียนคุยกับแฟนคลับ
Swiftie อะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่ามีความคิดเห็นคล้ายๆกันหรือว่ามี community ของเราแล้วเราก็จะได้บอกว่าสอนแทรกเข้าไปในนั้นด้วยเลยก็จะได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายไง
อืม ใช่
มันเรียกว่าอะไรนะมันจะมีทฤษฎีอิคิไกเหรอ
อืม
ที่เขาบอกว่าเราจะต้องหาสิ่งที่เราชอบและไอ้สิ่งที่เราชอบอะถ้าเราอยากจะมีอิคิไกอะเราก็จะแบบต้องเอาสิ่งนั้นอะมาทำให้เกิดผลได้แล้วพี่แบมล่ะอัปเดตจาก
ไปทำ อืม
self care New Year Resolution รู้สึกมี progress อะไรบ้างไหม
ก็มีไปเริ่มตีกอล์ฟมาไงทุกคน
เริ่
2 ครั้ง
มแล้วก็ตอนนี้ก็คือ
ดับไปแล้วเพราะตอนนี้ต้องไปรับบทแคชเชียร์
ดับไปแล้ว จริงเฮ้ย
work life balance ไม่มีนะ
ไม่มี
ตอนนี้ไม่มีเหมือนกันทุกคนแย่แล้วทำไงดี
ตอนนี้คือชีวิตมีหลายบทบาทนะ
ใช่ฉันเป็นติวเตอร์ฉันเป็นแคชเชียร์เป็นคุณรุตเหมือนเดิม ถูกต้อง
คือเรามีหลายบทบาทขนาดนี้พี่แบมมีวิธี self-care หรือว่าดูแลตัวเองยังไงบ้างขอเริ่มจากร่างกายก่อนละกัน ขำรอเลยอะทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าคนสวยเขาดูแลตัวเองกันยังไงมาเรามาฟังพร้อมกัน
เริ่มจากการกินอะไรที่เราอยากกิน
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็จะไม่กินอะไรที่อยากกินเราจะมีความสุข
ใช่
ความสุขจะทำให้เราสวยขึ้น
แต่คือบอกไปหลายคลิปแล้วเนาะว่าจริงๆอะถึงแม้จะพูดว่ากินอะไรที่เราอยากกินอะแต่ก็คือไม่ได้แบบโอ้โหตะกะกินมันเข้าไปขนาดนั้นคือเราก็เป็นคนเลือกกินตาม nature ประมาณหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าทำงานเหนื่อยๆอะทุกคนบางทีก็อยากกินเฟรนช์ฟรายก็อนุญาตตัวเองให้กินได้บ้างโดยส่วนตัวไม่ใช่คนกินอะไรแบบนั้นข้อ2 drip วิตามิน
อืม
ชอบมากเลยอะทุกคน drip วิตามินนะทำให้เราแบบสวยขึ้นในเรื่องผิวและทำให้รู้สึกมีแรงแล้วก็รู้สึก fresh ด้วยอะ
อืม
ก็เลยพยายามแบบ drip วิตามินประมาณเดือนละครั้งแล้วก็ทำทรีทเมนต์หน้าบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าเป็นเรื่องของความแบบว่า day routine night routine morning routine เอาจริงไม่มีก็คือแค่ทาครีมทาเซรั่มแค่นั้นหมดแล้ว
โอเคจริงๆมันก็พอแล้วล่ะ
ใช่เพราะจริงๆแต่ก่อนอะผมก็ไม่หวีนะคน
ไม่ต้องมีอะไรเยอะ จริงชอบมากเลยยุ่งยุ่ง
ใช่ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง
ถูกต้องแกว่าที่พี่แมมบอกมาคือมันดีนะวันนี้เราขอเป็นเขาเรียกอะไรเป็นกระบอกเสียงมาเตือนวัยรุ่นละกันเพราะว่าวัยรุ่นหลายๆคนวันนี้ใช้ product เยอะมาก
เอาจริงตั้งแต่เด็กจนโตเราไม่ได้ใช้ product เยอะขนาดนั้นเลยนะ
ไม่ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยผิวของเด็กอะไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นหรอก
ที่แบบว่าให้ความสำคัญกับความสะอาด
ใช
และค่วามชุ่มชื้น2 อย่างแค่นั้นเพราะว่า
ใช่ แล้วก็กันแดดอะ
แล้วก็กันแดดเพราะว่าปัญหาผิวอะมันไม่ได้เยอะโอเคสิวมันอาจจะ inevitable อะเพราะว่า
เออ
you มีฮอร์โมนแล้วก็ you กำลังแบบว่า
ถูกนี่ค่ะ
puberty อะทุกคนมันก็กำลังแบบเจริญเติบโตมันก็เป็นเรื่องปกติอะสิวมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้พวกผลิตภัณฑ์ที่แบบผัดผิวเอาขาวอะไรอย่างเงี้ยแทบจะไม่ได้ใช้เลย
อืม
รู้สึกเองนะว่ามันทำให้ผิวเรา sensitive กว่าเดิม
มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะผิวเรียบเนียนเหมือน AI ได้ตลอด และโดยเฉพาะผู้หญิงที่เรามีแบบว่าฮอร์โมนขึ้นลงเนาะว่าเรามีประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ย คือยังไงอะมันก็จะต้องผิวเราหน้าตาเรารูปร่างเรามันไม่ได้เหมือนเดิมในทุกๆวันอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแบบเกลว่าการที่เราพยายามที่จะตามหาความ perfect ให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา มันเป็นอะไรที่ บางทีเรามันก็อาจจะกัดกินจิตใจเราไปด้วยเนาะดูแลรักษาสุขภาพผิวดีกว่า ก็คือใช้กันแดด เกลว่ามันก็อันนี้อาจจะโอเคเป็นสิ่งเดียวที่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็จะไปเตือนตัวเองว่าทากันแดดเถอะมันจะได้แบบว่ารักษาไว้ได้นานที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ที่บอกว่า drip วิตามินทำหน้าคือเพิ่งทำตอนคอนเสิร์ตนะทุกคนคือเมื่อปีที่แล้ว drip วิตามินนี่น้อยแบบอาจจะเคยทำ1ครั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าณตอนนั้นอ่ะร่างกายเรามันยังแข็งแรงอ่ะมันยังเต็มมันก็ไม่ได้ต้องการแบบตัวช่วยมากแต่ว่าเนี่ยแหละเพิ่งมาปีเนี้ยเนาะที่รู้สึกว่าพี่แบมต้องการตัวช่วย
เต็มไปด้วยวิตามิน ใช่แล้วเวลาเห็นแบบว่าน้องๆวัยรุ่นแบบ teens อะที่แบบว่าไปฉีด fat อะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเอามาใส่ให้พี่ไหมคะ
อย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งไปฉีดออกค่ะหนูเก็บมันไว้นั่นแหละคือความน่ารักหงุบหงิบของวัยเด็กโตมาแล้วก็จะคิดเหมือนเราว่าแบบว่าฉัน I would do anything to have all those fat back
จริง
on my face อย่างเงี้ย
เกลล่ะมีไหม
การดูแลใช่ไหม
เคล็ดลับนางฟ้า
เคล็ดลับนางฟ้านางปีศาจนางมารอย่างฉัน <laughs> ก็คือมีความถึกทนมาก ก็ใช้ความถึกเนี่ยแหละเป็นการดูแลตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองเหนื่อยไปด้วยในเวลาเดียวกัน
คือ
ก็คือ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังแกออกกำลัง
ใช่ไหม
เป็นปีที่ 11แล้วที่แกบอกว่าออกกำลังแบบสม่ำเสมอมาทุกวันอะไรเงี้ย
เก่งมากอ่ะ
ใช่รู้สึกภูมิใจมากที่เราแบบว่า
อืม
commit กับสิ่งนี้ตั้งแต่ในสมัยนั้น
อืม
แต่ว่าก็ต้องบอกว่าคือมันไม่ได้ commit อย่างถูกต้องตั้งแต่แรกไง
อืม
คือมันก็มีขึ้นขึ้นลงลงคือเราอาจจะเริ่มในตอนนั้นด้วยความรู้สึกอยากลดน้ำหนักอะเนาะแต่ว่าวันนี้คือมันก็มาถึงจุดที่เราค่อนข้างอิ่มตัวละคือการออกกำลังสำหรับเกลมันเหมือนการแปรงฟันอะคือถ้ามันไม่ได้ออกกำลังก็คือแบบมันยังไม่ตื่น
อืม คือเป็น routine ตอนเช้าจริงๆอ่ะ
ส่วนในเรื่องของการกินมันแล้วแต่ช่วงมากๆเลยอะเกลก็ปล่อยให้มันเป็นไปตาม cycle ของตัวเองนะ คือเกลอะค่อนข้างเลือกกินพอสมควรอยู่แล้ว คือพยายามไม่กินอะไรที่มันไม่ดีต่อสุขภาพ คือถ้าร่างกายเราบอกว่าแบบมันอยากกินอะมันอยากกินไม่มีเหตุผลนะ เกลก็ปล่อยจอยนะ เพราะเกลรู้สึกว่าบางทีร่างกายเราก็กำลังพยายามบอกอะไรเราอยู่อะ
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวร่างกายฉันเนี้ยแหละจะประท้วง พยายามทานโปรตีนเยอะเกล
โปรตีนธรรมชาติใช่ปะพี่เกลไม่ได้กินพวก
ใช่โปรตีนธรรมชาติ
shake อะไร
บอกตรงว่าตอนคอนเสิร์ตกิน แต่ไม่ชอบ รู้สึกว่ากินก็คือต้องเคี้ยวอะก็เลยรู้สึกว่าเราเลือกทางที่เรารู้สึกว่ากินแล้วร่างกายเราเหมือนโอเค
โอเค ใช่ไหมชอบ
ใช่ อิ่ม
enjoy ด้วย
เกลว่าระยะยาวมันดีกว่า แต่ก็โอเค เกลว่ามันก็ค่อนข้างเห็นได้ชัด เพราะเกลไม่ได้เป็นคนที่มีกล้ามที่มัน define ขนาดนั้น
เออ
คือมันก็จะเป็นกล้ามที่แบบว่า
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อปกติอะแล้วก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหมันจะไม่ได้ชัด
เออ
จะทำแบบนั้นคือเกลรู้ว่ามันต้องกิน คือต้องเลือกกินมากๆ
อืม อืม
แต่คือเราไม่ได้อยู่ในจุดที่เราอยากมีอะ
เออ
มันมีจุดในอดีตที่อยากมีแล้วก็มีไปแล้ว
ที่มีได้เออ
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าวันนี้เราจะอยากมีอะก็เลยเฉยๆก็กินให้มันสุขภาพดีแล้วก็มีพลังงาน
อืม
คือวันนี้เรา realize แล้วจริงๆว่าการกินแล้วไม่ happy คือแบบชีวิตไม่มีความสุขจริงๆเพราะการกินเรื่องใหญ่ค่ะ
เนื่องจากพี่เกลนะคะได้ออกกำลังกายมาเป็นเวลา10 ปีเราก็เลยอยากรู้ว่าทำไง
ก็คือทำมาเยอะนะก็คือตอนแรกก็เราจะเป็นสาย
อืม
cardio อยู่แล้ว เพราะเราเชื่อว่า cardio ทำให้เราผอมความเป็นจริงคือไม่ ทุกคนจำไว้เลยนะคะ ท่องไว้เลยว่า cardio ไม่ได้ทำให้เราผอม cardio ทำให้เราเสียน้ำ
แต่ cardio อะฟังก์ชันของมันจริงๆแล้วมันคือหัวใจถูกไหมซึ่งมันก็ยังจำเป็นอยู่
ใช่สุขภาพหัวใจจำเป็นจำเป็น
แล้วพี่เกล cardio ไง
low impact หรือไม่ก็เป็น HIIT ไปเลย high interval
สายโห ด
ก็คือในหนึ่งอาทิตย์ มันจะมีหนึ่งวันที่เกลมี active rest day rest day ของเกลไม่ได้แบบปล่อยจอย อาจจะแค่ซ้อมกอล์ฟ
อืม
หรือโยคะอีก 6 วันที่เหลือ ก็คือจะมี 3 วันที่เป็น weight training
อืม
อันนี้มันก็จะถ้า weight หนักหน่อยอ่ะมันก็จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อ พอเรามีกล้ามเนื้อเยอะแล้วเนี่ย เราก็จะ burn ไขมัน
ไขมัน
ได้เยอะกว่า อีก 3 วันเกลก็จะทำเป็นพวก HIIT หรือว่าเป็น low impact cardio
เดี๋ยวนะ low impact คือพวกแบบโดด
ง่ายๆก็คือถ้าเป็น High impact เนี่ยมันจะมีกระโดด
อืม
แต่ถ้า low impact ไม่มีกระโดดคือมันจะ
อืม
save ข้อ
อืม
low impact ไม่ได้แปลว่าไม่เหนื่อยนะคน low impact ไม่เหนื่อยมากนะ
จริง
แล้วก็ต้องบอกว่าวันหนึ่งแกไม่ได้ออกกำลังนาน นานสุดคือ 50 นาที ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 30 นาที แล้วเราเอาแบบ
อืม
quality อะ let's get it done start my day แกจะออกกำลังกายตอนเช้าก่อนเริ่มสอนทุกวัน
อื ม
ถามว่าเคยพิลาทิสไหมอะไรอย่างเงี้ย เคยมาแล้ว แต่รู้สึกว่าอันเนี้ยคือเหมาะกับชีวิตเรา แล้วก็รู้สึกว่าไม่เสียตังค์
อืมคือพี่แกออกกำลังกายที่บ้านถูกไหม
ใช่ แต่ก่อนอะไปยิม แต่ว่าตั้งแต่โควิดมาก็เหมือน force ให้เราแบบ
อยู่บ้านทำที่บ้านเออ
ใช่ แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนมันเลิศ
อืม
ไม่ต้องเสียเวลาเลย
อืม
ใช่ โดยเฉพาะคนที่แบบว่ารู้สึกมี schedule ที่มัน tight มากๆอะแล้วอยากมีเวลาเพิ่มในการที่จะแบบทำอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยเกว่าการออกกำลังกายที่บ้านดู YouTube มันมีเดี๋ยวนี้มันดีอะมันมีแบบ
มันทำตามได้เนาะ
ใช่เยอะมากเลย แล้วมันก็สามารถเลือกได้เลยลองดีไซน์ schedule ของตัวเองออกมานะคะต่อมานะคะขอเราไปในเรื่องของร่างกายไปแล้วพี่แบม
อืม
คราวนี้มาในเรื่องของจิตใจ
อืม
mental พี่แบมมีการดูแล
โอเค
mental health ของตัวเองยังไงบ้าง มากรีดมันออกมา
นะคะ หนึ่งอย่างหนึ่ง trick ที่รู้สึกว่า work และทำให้รู้สึกดีขึ้นก็คือคุยกับพี่เกล <laughs> ช่วยกัน therapist ไปเรื่อยๆเป็น therapist ให้กันละกันมันอาจจะไม่ค่อย
เออใช่ เป็น
therapy เท่าไหร่
มันอาจจะเป็นการสุมไฟให้หนักกว่าเดิมอะ
ใช่ คือพี่แอมคิดว่าถ้าเรามีเพื่อนสนิทหนึ่งคนที่สามารถแบบรับฟังเราได้มันก็ทำให้เราแบบโอเคขึ้นแต่หลังๆมารู้สึกว่า
อืม
mental health แบบโอเคอยู่อะ
ค่อนข้าง very strong นะคะ
เพราะว่าเราได้ฝึกมันมาอย่างดี
เออเราได้ break it ไปรอบนึงแล้ว
แต่ว่านอกเหนือจากนั้นน่ะก็คือมันต้องบอกตัวเราเองเนี่ยแหละว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปัญหาอยู่นะตอนนั้นน่ะ
อืม
เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปคือหนึ่งอย่างเลยอ่ะพี่แบบว่าค่อนข้างเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้โอเคมันอาจจะมีวันที่แย่แต่ว่าเราก็จะบอกตัวเองว่าพรุ่งนี้มันจะดีขึ้น
เออแล้วไม่มีกิจกรรมอะไรที่แบบว่าทำในวันที่รู้สึกแบบเซ็งๆก็อาจจะทำสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบ
กิจกรรมเหรอไม่มีไม่ทำกิจกรรมที่พี่แบมชอบมากที่สุดคือการอยู่เฉยๆพักผ่อนจริงๆอาจจะแบบแปลกแต่ว่าปีนี้มันค่อนข้างยุ่งอะมันเปิดมาแบบยุ่งมากแล้วพี่แบมรู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้รู้สึกดีขึ้นได้ก็คือการแบบพักผ่อนอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้รู้สึกดีขึ้นก็คือไปเที่ยวแบบไปต่างจังหวัดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็จะช่วยได้ทุกรอบ
ก็จริงๆแล้วบางทีต้องการแค่เวลาให้ตัวเองได้พักฟื้นเนอะ
ณตอนที่มันแบบยุ่งๆอะนะแค่แบบโอเคเวลาให้ตัวเองอยู่คนเดียวนอนเฉยๆ
อืม
นั่งเฉยๆดูนู่นดูนี่โอเคอาจจะเปิด YouTube ดูบ้างเล็กน้อยแต่เอาจริงไม่ได้แบบตอนนี้ไม่ได้ดูซีรีส์อะไรที่มันต่อเนื่องเลยเพราะรู้สึกว่ามันต้อง commit ไม่สามารถดูไม่จบได้อะแล้วเวลาอยากดูให้จบก็คือไม่ได้นอนหนักกว่าเดิมหาทำหนักกว่าเดิมอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ดูเรารู้สึก relax คือดูบอลเพราะมันแบบโอเคจบไปเป็นแมตช์แต่ว่าถ้าเกิดแพ้ก็เซ็งกว่าเดิมแต่ว่ามันก็โอเคมันก็เป็นกิจกรรมที่เราชื่นชอบพักผ่อนอะจะทำให้เรามีจิตใจที่ดีพักผ่อนแบบจริงๆพักผ่อนในแบบของเราไอเจเกลล่ะ
อืม ไม่มี
ใช่ไหม
ไม่มีกิจกรรมอะไรที่เกลทำแล้วแบบลอยตัว
ใช่ปะ เออ
แย่เหมือนกันเนาะ
ต้องหยุดไงมันก็คือการที่ไม่มีกิจกรรมอะ
แล้วมัน หยุด คือการหยุดแล้วมันแบบคันยิบยิบอะถ้าเกลอยู่บ้านเราไม่มีอะไรทำขนาดนั้นอะเกลก็จะเดินไปเดินมาในบ้านเหมือนหาอะไรให้ตัวเองทำอะก็คิดว่ายังต้องหา balance ให้ตัวเองอยู่ถ้าเป็นกิจกรรมที่ทำแล้วรู้สึกว่าสนุกแบบว่างก็ทำก็คือหนึ่งก็คือไปซ้อมกอล์ฟ
อืม
สองคือวาดรูป
อืมอืม
ก็คือวาดไปเรื่อยๆอ่ะเขียนไดอารี่บ้างแต่คือส่วนใหญ่เนี่ยเกลรู้สึกว่าเกลไม่ค่อยมีเวลาให้ว่างขนาดนั้นใช่จริงๆเวลาที่ว่างที่สุดของเกลอะคือเวลาขับรถ
ถ้ามันเป็นช่วงที่เราแบบกังวลหรือว่าโกรธหรือว่าหงุดหงิดอย่างเงี้ย เออทำไง
เขียนไดอารี่คือเกลเขียนไดอารี่มาตั้งแต่เด็กอันนี้พูดจริงๆนะแต่ตอนเด็กๆอะคือเราเคยอ่านเรื่องราวของแอนแฟรงค์
อืม อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราหายไปอะ
ไปเหรอ
I want my story to be remembered
publish โอเค
แต่จริงๆวันนี้ก็ไม่ต้องการให้ publish แล้วนะคือเก็บไปเถอะ <laughs> เก็บไปเลยแต่ว่าก็เลยทำให้เราเหมือนติดนิสัยการเขียนมาตั้งแต่ตอนนั้นคือโมโหอะไรก็จะเขียนเขียนเขียนช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้เขียนเลยเพราะว่าไม่มีความรู้สึกแบบนั้นเท่าไหร่อะช่วงไหนที่เขียนเยอะๆคือเป็นช่วงที่เราแบบรู้สึกดาวค่อนข้างเยอะเราต้องการแบบเอาออก
อืม ระบายอืม
เอาออกก็จะมี
เออทุกคนเรามันอายุแบบวัย30อะอาจจะ
ถึงแม้ว่าหลายๆคนจะเขียนว่า20
คิดว่า22อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นความคิดนะตอนเนี้ยทุกคนอาจจะฟังว่าแบบอะไรอะทำไมพี่เขาเป็นคนแบบนี้
ทำไมเขาดูน่าเบื่อ
ชีวิตผู้ใหญ่มันไม่มีเวลาพักขนาดนั้นเลยเหรอคะที่แม้แต่กระทั่งดูซีรีส์ก็ไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบนั้นแหละทุกคน
ไม่ขนาดนั้นแหละถามว่าไม่ได้แปลว่าไม่มีความสุขนะมีความสุขมาก
ถูกมีความสุขมากความสุขมันก็จะเปลี่ยนไปตามวัยอะ
นิยามไม่เหมือนกัน
ใช่สมัยก่อนการไปคอนเสิร์ตเฮลเฮล EDM หรือไปดูแบบศิลปินเยอะๆๆๆอาจจะเป็นความสุขแล้วตอนนี้ก็คือไม่ได
โอ้โหอันนี้คือแบบ
้
นรกบนดินของฉันเลยอะ
แต่ก่อนไปผับคือการ relax
คือแบบสนุกมากเวลาไปผับคือแบบเหมือนเป็นแบบสิ่งที่ต้องทำทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เหรอเวลาจะไปเที่ยวถ้าจะไปผับหรือไปเจอเพื่อนตอนกลางคืนนะคือเกลแบบ
ปลดปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
mark ไว้เป็นเดือน
แล้วก็คือต้องจัดการ schedule วันต่อไปให้ได้
ใช่แล้วก็คือถ้าเป็นตอนวัยรุ่นเงี้ยอกหักเลิกกับแฟนก็ต้องแบบไป ออกไปเที่ยวตอนนี้เหรอ
ไปกินเหล้า สั่งเฟรนช์ฟรายมากินค่ะ
thank you next
หรือว่าปลอบใจตัวเองด้วยการกินอะไรดีๆแล้วก็อ่ะ2 ชั่วโมงหาย
จ
จบแค่มันอาจจะฟังดูแบบไม่
บ
relate เลยอ่ะคุณแม่
ฟังดูไม่สนุกเลยเนาะเป็นชีวิตที่ดูไม่สนุกแต่ถามว่าวันนี้แกมีความสุขไหมแบบโคตรมีความสุข
อืม
รู้สึก fulfilling กับแบบชีวิตมากเกลว่ามันก็คือกลับมาตอบโจทย์ในเรื่องของ self care เหมือนกันนะคือเราได้ทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเสริมศักยภาพของเรามันทำให้เราเป็นคนที่มีหน้าที่มีความรับผิดชอบมีความสำคัญในสังคมแล้วเกลก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้แบบ
อืม
contribute อะไรให้กับโลกใบนี้
ใช
และอันนี้เป็นสิ่งที่เกลรู้สึกว่ามันมีค่ามากสำหรับเกลมัน
่
fulfilling อ่ะ
อีกหนึ่งอย่างที่พี่แบมอะคิดว่าเราแบบโอเคไม่ค่อยมี mental health ที่แย่ หรือเราไม่ได้ต้องการการพักผ่อนแบบโอ้โหเยอะมาก หรือต้องพยายามหาอะไรที่มัน relax เพราะเราอะได้ทำงานที่เราแบบชอบ
เป็นทำงานที่รัก
มันไม่ได้เป็นงานที่ทำให้เราเกิดปัญหาในชีวิตอะมันก็เลยเป็นแบบเราสามารถทำได้ทุกวัน แล้วก็ไม่ได้ต้องการอะไรแบบมากไปกว่านี้มากเท่าไหร่
อืม
แต่แบบเข้าใจนะ บางคนที่รู้สึกว่ากำลังทำงานที่ไม่ได้ชอบ หรือมันหนักหน่วงเกินไปหรือแบบมีอะไรสักอย่างที่เราไม่
อืม
happy กับงาน ก็อาจจะต้องหาทางดูแลตัวเอง
อืม
มากกว่าพวกเรา
บางทีแล้วเราอาจจะต้องแค่มองว่างานคืองานอย่าเอาใจไปผูกกับมันมากคืองานจบก็คือจบไปอะไรอย่างเงี้ยทำหน้าที่ตอนที่อยู่ที่ทำงานคือทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำหน้าที่รับผิดชอบตัวเราเองให้ดีที่สุดเช่นเดียวกันเป็นคลิปที่แบบหรออันนี้หรอจบคลิปก็ซึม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 ไปเรื่อยๆไม่
ไม่ไม่ ไม่คือโอเคมันก็จริงๆแล้วว่าการ self-care ที่ดีที่สุดอะมันก็คือต้องมาจากตัวเราเอง มันก็จะไม่ได้มาจากภายนอกเอาจริงมันไม่ได้มาจากความสวยงามเพียงปัจจัยเดียว มันไม่ได้มาจากการออกกำลังกายเพียงปัจจัยเดียวนะ
ใช
มั่นคือการเลือกใช้ชีวิตของเราจริง ๆ ว่าเราแบบเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่เราสามารถแคร์ตัวเองได้แค่ไหน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นของน้องๆที่กำลังแบบสอบกำลังจะเข้ามหาลัยกำลังจะไปต่อโทกำลังจะแบบเข้าทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยก็จริงๆอยากให้เลือกอะไรที่มันเหมาะสมกับตัวเองอะ
อืม
แล้วมันก็จะแบบโอเคแบบเนี้ยโอเคแบบนี้ก็คือหมายถึงว่าไม่ได้มีอะไรที่เป็นปัญหาใหญ่
อืม อืม
ตลอดเวลา
การที่เราต้องมา chase หรือพยายามตามหาความ perfect ของรูปร่างหน้าตาอยู่ตลอด มันเป็นเรื่องที่กัดกินจิตใจเรา คือเกลรู้สึกว่ามนุษย์เนี่ยเราสวยงามได้ด้วยความที่เราไม่ได้ perfect
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราพยายามจะ perfect อยู่ตลอดเวลา เกลรู้สึกว่ามัน take away ความสวยงามของมนุษย์ไปเนาะ
อืม
แล้วบางทีเราก็แค่ต้องลองมองตัวเองในสิ่งที่ก็แค่มองว่าอันนี้คือสิ่งที่เราเป็น มันไม่ได้มีความดีหรือความร้ายอะไร เราก็แค่ดูแลในเรื่อง quality ของชีวิตไปให้ได้นานที่สุดอะ
Quality ใช่
ก็คิดว่าหลายๆคนนะคะคง กำลังอยู่ใน journey ของการหันกลับมาดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะ อยากหยิบไอ้ topic เนี้ยขึ้นมาพูด แล้วก็อยากจะ offer อีกมุมมองหนึ่งละกัน เพราะว่าเกลกับแบมไม่ได้มี routine อะไรที่สวยงามเหมือนที่เราเห็นในคลิป YouTube หรือว่าหลายๆช่องทางทางสื่อที่วันนี้เรามักจะเห็นกัน
อืม
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจำเป็นจะต้องเป็นในรูปแบบนั้นเสมอไปด้วย
โอ้ใช่แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตเราอะขาดอะไรขนาดนั้น
อืมใช่
คือมันขาดอะไรแน่นอนเพราะว่าเราต้องเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วใช่ไหมทุกคนแต่มันไม่ได้ขาดที่ทำให้เราขาดความมั่นใจหรือขาดความสุข
อื ม อืม ใช่ ประมาณนี้ก็ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามกดติดตามในช่องทางทั้งหมดของ Enlight เลยนะคะ
ใช่เลยค่ะถ้างั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย